กราบเรียนท่านประธานวุฒิสภาและสมาชิกสภาทุกท่านค่ะ ดิฉันวิลาสินีพิพิธกุล ผู้อำนวยการองค์การกระจายเสียงและแพร่ภาพสาธารณะแห่งประเทศไทย หรือชื่อย่อสสท.หรือที่เรียกกันในชื่อสถานีว่าไทย PBS ขอนำเสนอรายงานประจำปี 2566 ต่อที่ประชุมค่ะ ท่านประธานคะ ก่อนอื่นดิฉันขอเรียนว่าไทย PBS ทำรายงานฉบับนี้ ด้วยจุดยืนเรื่องการลดสภาวะโลกร้อน จึงทำรายงานฉบับพิมพ์ที่อยู่ในมือของทุกท่านนี่นะคะ แบบสรุปสาระสำคัญ โดยมีรายงานฉบับเต็มจำนวน 166 หน้า ในรูปแบบดิจิทัล ที่ท่านสามารถสแกนอ่านได้ที่ QR code ตรงหน้าในของปกหลังนะคะ แล้วก็ท่านสามารถอ่านเฉพาะรายงานงบการเงินของผู้ตรวจสอบบัญชีได้ที่หน้า 12 ค่ะ ในโอกาสนี้ดิฉันต้องขอบคุณท่านประธานผ่านไปยังท่านสมาชิกที่ร่วมรณรงค์ลดโลกร้อนกับไทย PBS ในครั้งนี้ด้วยนะคะ ท่านประธานคะ ไทย PBS กำเนิดขึ้นมา เพื่อให้สังคมไทยมีหลักประกันว่า จะไม่มีการปล่อยให้กลไกตลาดมาปิดกั้นเนื้อหา หรือบริการที่ขออนุญาตใช้ภาษาอังกฤษนะคะ ที่ถูกเรียกว่า underserved หรือ undersupply หรือ market failure เหล่านี้คือเนื้อหาที่ไม่ดึงดูดมูลค่าทางการตลาด จึงเป็นเนื้อหาที่ถูกนำเสนอน้อยจากสื่อที่ต้องพึ่งพิงโฆษณา เช่น เนื้อหาด้านการศึกษา ด้านการคุ้มครองผู้บริโภค ด้านวัฒนธรรมพื้นถิ่น ด้านเด็ก ด้านกลุ่มคนเปราะบาง และกลุ่มคนที่ถูกการตลาดทำให้ไร้เสียงหรือไร้ตัวตน นอกจากนี้ค่ะ ไทย PBS ยังเกิดขึ้นมา เพื่อให้ความมั่นใจแก่ประชาชนว่าจะได้รับข่าวสารสาระที่ปราศจากผลประโยชน์แอบแฝงทางการเมือง ข่าวสารที่เจาะลึกและกล้าตรวจสอบแทนประชาชน โดยไม่ต้องเกรงกลัวว่าจะถูกแทรกแซงหรือถอนโฆษณานะคะ ที่ดิฉันกล่าวเช่นนี้ไม่ได้หมายความว่า จะ กล่าวหาสื่ออื่นๆนะคะ แต่ดิฉันขอเรียนว่าไทย PBS นั้นยึดอยู่บนหลักการนี้จริงๆ และหน้าที่ของเราก็คือช่วยกันเติมเต็มระบบนิเวศสื่อทั้งประเทศให้มีคุณภาพ และไปด้วยกันกับเพื่อนสื่อทั้งหมดค่ะ อันนี้คือจุดยืนแรกที่ฉันขออนุญาตกล่าวก่อนนะคะ ขอเรียนว่าเนื้อหาและบริการแบบ underserved นี้เองค่ะ คือผลงานที่ปรากฏเด่นชัดตลอดทั้งปีที่ผ่านมา และต่อเนื่องมาถึงปีนี้ด้วยนะคะ และนี่คือประเด็นสำคัญ 5 ประเด็นที่ดิฉันจะขอนำเสนอ ภายใต้หัวข้อหลักคือการส่งมอบคุณค่าต่อสาธารณะ และจะขอนำเสนอเรื่องความคุ้มค่าในด้านของการบริหารจัดการงบประมาณ และด้านของการขยายผลสู่ระบบนิเวศสื่อเป็นหัวข้อถัดไปค่ะ ท่านประธานคะ ประเด็นแรกค่ะ การส่งมอบคุณค่าของการนำเสนอข่าวสารที่ประชาชนสามารถวางใจและพึ่งพิงได้ ต้องเรียนว่าประเด็นนี้เป็นประเด็นที่ทุกครั้งที่ไทย PBS ให้องค์กรอิสระภายนอกสำรวจขึ้นมาเป็น Top of Mind ของประชาชนตลอด นั่นก็คือ ประชาชนยอมรับว่าไทย PBS เป็นสื่อที่เขาวางใจได้ ดิฉันขอยกกรณีตัวอย่างที่ปรากฏบนสไลด์นะคะ เป็นกรณีที่หลายท่าน ได้รับทราบกันดี นั่นก็คือวิกฤตปลาหมอคางดำค่ะ ซึ่งไทย PBS เป็นสื่อแรกที่ทำเรื่องนี้มาตั้งแต่ปี 2560 แล้วก็เกาะติดมาอย่างต่อเนื่องนะคะ จนกระทั่งในปี 2565 ไทย PBS ได้รณรงค์ให้ประชาชนมาร่วมกันสำรวจและปักหมุดจุดที่พบปลาหมอคางดำ โดยใช้แอปพลิเคชัน C-Site ซึ่งไทย PBS พัฒนาขึ้นสำหรับการสื่อสารของนักข่าวพลเมือง ซึ่งทำให้ประชาชนตลอดพื้นที่ทั้งในพื้นที่สามสมุทรพื้นที่อ่าวตัวกอและอีกหลายพื้นที่นั้นเริ่มตื่นตัวและร่วมกันรายงาน จนเริ่มเห็นทิศทางของการระบาดค่ะ และเมื่อไทย PBS รวบรวมข้อมูลเชิงลึก ตรวจสอบหลักฐานจากแหล่งข้อมูลเปิดของทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง และจากภาพถ่ายดาวเทียม จึงนำเสนอเรื่องนี้อย่างเข้มข้นดังที่หลายท่านได้ประจักษ์แล้วนะคะ ดิฉันต้องขอบคุณท่านสมาชิกวุฒิสภาทุกท่านด้วยที่ท่านให้ความสนใจแล้วก็ติดตามเรื่องนี้ค่ะ และดิฉันขอเรียนย้ำว่าไทย PBS จะติดตามเรื่องนี้ต่อไป จนกว่าประชาชนจะได้รับความมั่นใจว่าวิกฤตนี้จะมีทางออกค่ะ ดิฉันขอนำเสนออีกตัวอย่างหนึ่งค่ะท่านประธานที่สะท้อนให้เห็นการทำหน้าที่รายงานข่าวแบบเกาะติดและเป็นกลาง เช่นกรณีปัญหาพิพาทแนวเขตอุทยานแห่งชาติทับลานที่มีมากว่า 40 ปีนะคะ ไทย PBS ติดตามสืบค้นข้อมูลและรับฟังเสียงของทุกฝ่ายมาอย่างต่อเนื่องทำให้การนำเสนอเรื่องนี้ครอบคลุมในทุกมิติค่ะ ทั้งผลกระทบต่อชุมชนท้องถิ่น สิ่งแวดล้อม แล้วยังขยายผลไปถึงการสืบสวนขบวนการที่อยู่เบื้องหลังด้วย จึงนับเป็นสื่อหลักที่ทุ่มเททำชุดข้อมูลนี้อย่างต่อเนื่องนะคะ นอกจากนั้นยังได้เปิดพื้นที่สื่อมีการเจรจาหาทางออกระหว่างรัฐกับชาวบ้านด้วย ดังตัวเลขที่ท่านเห็นบนสไลด์นะคะว่าปีที่แล้วเราได้ให้สถาบันวิจัยแห่งมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ประมวลออกมาเป็นความคุ้มค่าทางสังคมที่ไทย PBS ได้เปิดพื้นที่เจรจาเรื่องนี้ช่วงปีที่แล้วนะคะ ออกมาเป็นตัวเลขว่าคุ้มค่าอยู่ที่ 36.69 บาท ต่อการลงทุนของไทย PBS ในทุกๆ 1 บาทค่ะ นั่นเป็น 2 ตัวอย่างแรกที่ฉันขออนุญาตยกถึงนะคะ ท่านประธานคะ การวางจุดยืนอยู่บนเนื้อหาแบบ underserved นี่เองค่ะ ที่ทำให้ข่าวของไทย PBS นั้นไม่ได้หยุดอยู่เพียงแค่การรายงานเหตุการณ์ แต่จะพยายามมุ่งไปสู่การวิเคราะห์องค์ประกอบของเหตุการณ์นั้น คลี่ทีละปมปัญหา ระดมความรู้และรับฟังจากผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง เพื่อชี้ให้เห็นทางออก ที่เรียกกันว่าวารสารศาสตร์เพื่อการหาทางออกหรือ Solution Journalism นะคะ ตัวอย่างที่ปรากฏบนสไลด์นี้ค่ะ การติดตามความคืบหน้าในการช่วยเหลือเยียวยาผู้ประสบภัย และฟื้นฟูชุมชนมูโนะจังหวัดนราธิวาสที่ประสบเหตุพลุระเบิดเมื่อเดือนกรกฎาคมปีที่แล้ว มีผู้ได้รับผลกระทบเกือบ 3,000 คนนะคะ แต่เรื่องของพวกเขาแทบไม่ปรากฏอยู่ในพื้นที่สื่อหลักค่ะ จนถึงเวลานี้ค่ะ ไทย PBS ยังคงติดตามนำเสนอให้เห็นทั้งความล่าช้าของการช่วยเหลือ และค้นหาสาเหตุที่เชื่อมโยงไปถึงปัญหาเชิงโครงสร้างในระบบราชการและกระบวนการยุติธรรม ผลักดันให้เกิดการช่วยเหลือชาวบ้านที่เสียสิทธิ์ และเร่งรัดการฟื้นคืนเศรษฐกิจของชุมชนที่แทบจะสิ้นหวังไปแล้วนะคะ ดิฉันขอเรียนว่าไทย PBS จะยังเกาะติดเรื่องนี้ต่อไป จนกว่าการมีมติอนุมัติสร้างบ้านที่พังเสียหายของชาวชุมชนมูโนะจะทำสำเร็จในกลางปีหน้าค่ะ นอกจากนี้ไทย PBS ยังให้ความสำคัญกับการรายงานข่าวสารเพื่อคุ้มครองผู้บริโภค ทั้งในแง่ของการเตือนภัย การตรวจสอบ สร้างการรู้เท่าทัน และเป็นปากเสียงแทนประชาชนที่ถูกเอาเปรียบ ซึ่งต้องเรียนว่าการที่ไม่ต้องพึ่งกลุ่มทุนใดนี่เองค่ะทำให้ไทย PBS สามารถผลิตเนื้อหา เพื่อการคุ้มครองผู้บริโภคได้ถึง44%ของสัดส่วนเนื้อหาทั้งหมดในอุตสาหกรรมสื่อทีวีดิจิทัลนะคะ ที่กล่าวไปแล้วนั้นคือการพูดถึงผลงานและคุณค่าในเรื่องของการนำเสนอข่าวสารเพื่อ ความไว้วางใจนะคะ ประเด็นที่2ค่ะ คือการส่งมอบคุณค่าต่อสาธารณะ ด้านการสืบสาน ถักทอ และหยั่งรากทางวัฒนธรรมที่หลากหลาย ไทย PBS เชื่อค่ะว่าเนื้อหาทางวัฒนธรรม คือสะพานที่เชื่อมให้คนที่แตกต่างกัน สามารถเข้าใจกันได้ ใช้ภาษาเดียวกันได้ เราจึงลงทุนกับการสร้างสรรค์เนื้อหาด้านนี้ ทั้งในรูปแบบละคร สารคดี ดนตรีนะคะ มีรายการประจำมากมายค่ะที่เป็นเรือธงแล้วก็ได้รับรางวัลการันตี เป็นที่ถูกพูดถึงเยอะ เช่น Spirit of Asia จากรากสู่เราเป็นต้นนะคะ รวมถึงไทย PBS ยังจับมือกับทุกภาคส่วนในพื้นที่เพื่อจัดกิจกรรมทางด้านศิลปะวัฒนธรรมด้วยนะคะ เช่นเมื่อปีที่แล้วมีมหกรรมโนราภูมิปัญญาแห่งแผ่นดินที่จังหวัดพัทลุง ซึ่งทำให้คนในพื้นถิ่นภาคภูมิใจอย่างมากนะคะที่วัฒนธรรมของเขาได้ส่งต่อแล้วก็ขยายไปถึงวัฒนธรรมระดับชาติและระดับโลกด้วยนะคะ ผลสำรวจผู้ชมร้อยละ 86.4 จากจำนวน 4,000 กว่าคน ยอมรับให้ไทย PBS มีบทบาทที่โดดเด่นมากในด้านนี้ ประเด็นที่ 3 ค่ะ คือคุณค่าด้านการให้สาระประโยชน์และความบันเทิงที่คุ้มค่า ซึ่งมีผลสำรวจนะคะจากผู้ชมร้อยละ 85.7 ให้ไทย PBS เป็นสื่อที่สร้างสรรค์สาระบันเทิงที่แตกต่าง ร้อยละ 86.5 ยอมรับว่าละครไทย PBS สร้างแง่คิดเชิงบวกให้แก่สังคม จะเห็นว่าเรื่องสาระบันเทิงของไทย PBS นั้นแม้ว่าสัดส่วนจะน้อย ถ้าเทียบกับกลุ่มเนื้อหาทั้งหมดที่ไทย PBS นำเสนอ แต่เราก็ตั้งใจว่าถึงจะเป็นสัดส่วนที่น้อย แต่ก็เป็นสัดส่วนที่สร้างความแตกต่าง และสร้างแง่คิดเชิงบวกอย่างผลสำรวจที่กล่าวไปแล้วนะคะ นอกจากนั้นผลสำรวจยังแสดงให้เห็นว่าร้อยละ 87 ของประชาชนเห็นว่าสารคดีไทย PBS นำไปต่อยอดแล้วก็เกิดประโยชน์ได้จริงค่ะ ในปีที่ผ่านมานะคะ มีสารคดีและละครที่ได้รับรางวัล ทั้งจากองค์กรวิชาชีพสื่อและจากสถาบันต่างๆ เช่น นางฟ้าไร้นาม ที่เป็นเรื่องของคุณหมอเพียรเวชบุญนะคะ บุษบาลุยไฟ รักหลากรส และสารคดีชุดปกปักรักษา ซึ่งรวมทั้งกลุ่มละครที่สร้างจากงานวิจัย และได้รับการคัดเลือกให้ไปร่วมฉายในเทศกาลของต่างประเทศ เช่น Letter from the Sun เป็นต้นค่ะ ประเด็นที่ 4 ค่ะ คือคุณค่าด้านการส่งเสริมการเรียนรู้ โดยเฉพาะสำหรับกลุ่มเด็กเล็กและวัยเรียนนะคะ ซึ่งเรื่องการเรียนรู้ของเด็กนี่แหละค่ะ เป็นเนื้อหาที่ under supply มากๆ ในอุตสาหกรรมสื่อของไทยอย่างที่ทุกท่านตระหนักกันดีอยู่แล้วนะคะ จริงๆแล้วทีวีดิจิทัล ที่ทำช่องเด็กก็คืนใบอนุญาตหมดแล้ว แต่ไทย PBS ยังให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ เมื่อปี 2563 เราได้ขอใบอนุญาตชั่วคราวเพื่อทำสถานีโทรทัศน์อีกช่องหนึ่งคือ ALTV เพื่อเป็นช่องที่เน้นนำเสนอเนื้อหาเรื่องการเรียนรู้สำหรับกลุ่มเด็กโดยเฉพาะ และเหตุผลตอนที่ตั้งในปี 63 นั้นก็เพราะเราเห็นสภาพของโรงเรียนที่ปิดยาวจากสถานการณ์โควิด-19 และเด็กอีกจำนวนมากที่หมดโอกาสที่จะได้เรียนรู้ เราจึงทำช่อง ALTV ขึ้น และยังคงทำต่อเนื่องมาจนถึงปีนี้นะคะ ต้องเรียนว่า จาก ที่เรียนได้กล่าวไปแล้วทำให้ไทย PBS เป็นผู้ผลิตเนื้อหาด้านนี้คิดเป็นร้อยละ 59 ของสัดส่วนเนื้อหาทั้งหมดในสื่อทีวี แล้วก็มีการผลิตนะคะทั้งในรูปแบบที่เหมาะสมกับการชมผ่านผังรายการทีวีสำหรับเด็ก แล้วก็มีการผลิตทั้งในรูปแบบที่เหมาะสมกับการดูผ่านสื่อออนไลน์ on demand ตามพฤติกรรมของผู้เรียนรู้ ซึ่งปัจจุบันเด็กๆก็อยากจะเรียนรู้อยากจะดาวน์โหลดเกม อยากจะดาวน์โหลดแบบเรียนผ่านแพลตฟอร์มของ ALTV มากขึ้นค่ะ ผลสำรวจผู้ชมพบว่าร้อยละ 85.6 ยอมรับว่าไทย PBS เป็นสื่อที่สร้างการเรียนรู้ตลอดชีวิต และได้รับคำเรียกว่าเป็นโรงเรียนของสังคมค่ะ ประเด็นที่ 5 ค่ะ คือคุณค่าด้านการส่งเสริมสังคมประชาธิปไตยและการมีส่วนร่วม ไทย PBS เชื่อค่ะว่าในสภาพปัจจุบันที่ประชาชนมีแนวโน้มจะเปิดรับฟังเสียงหรือสิ่งที่ตนเองอยากได้ยิน ที่เรียกกันว่าภาวะ Echo Chamber หรือภาวะห้องแห่งเสียงสะท้อนนั้น สื่อที่ยึดมั่นในการสร้างประชาธิปไตยแบบปรึกษาหารืออย่างไทย PBS จึงยิ่งจำเป็นมากขึ้นค่ะ ซึ่งตลอด 16 ปีที่ผ่านมาไทย PBS ได้แสดงบทบาทและเปิดพื้นที่ของการพูดคุยแบบมีส่วนร่วมมาโดยตลอด จนเป็นภาพจำหรือแบรนด์ขององค์กรนี้ไปแล้วนะคะ ในยุคของดิจิทัลและ AI นี้ไทย PBS ยิ่งนำเครื่องมือเหล่านี้มาช่วยเปิดพื้นที่ให้กว้างขึ้นค่ะ แล้วก็ดึงดูดให้คนรุ่นใหม่มาร่วมใช้ศักยภาพของพวกเขาในการกำหนดอนาคตประเทศได้มากขึ้น ดังเช่นการทำวาระเลือกตั้งเมื่อปีที่ผ่านมานะคะ ไทย PBS ร่วมมือกับหลายภาคส่วนทำโครงการ Hack Thailand 2575 ค่ะ และเวที Post Election ซึ่งเป็นการระดมการมีส่วนร่วมจากหลากหลายกลุ่มทั่วประเทศ มาร่วมกันออกแบบนโยบายที่ทุกคนทุกกลุ่มอยากเห็นค่ะ และหลังจากการเลือกตั้ง 66 เราไม่ได้หยุดอยู่เพียงแค่นั้นค่ะ เราไปต่อนะคะ ไทย PBS ทำโครงการและแพลตฟอร์มชื่อว่า Policy Watch จับตาอนาคตประเทศไทยดังภาพที่ท่านเห็นอยู่นะคะ เพื่อติดตามนโยบายต่างๆของรัฐ แล้วที่สำคัญก็คือทำให้นโยบายเหล่านั้นอ่านง่ายเข้าใจง่าย อัปเดตข้อมูลอยู่ตลอดเวลา แล้วก็เปิดรับข้อเสนอจากประชาชนขึ้นมาบนแพลตฟอร์มนี้ด้วย ให้เราเป็นพื้นที่กลางที่เชื่อมระหว่างนโยบายสองฝั่งนะคะ ซึ่ง Policy Watch นั้นถูกประเมินว่าเป็น Policy Innovation ของประเทศ และได้รับรางวัล The Nation Maker สำหรับกลุ่ม Thailand Startup ด้วยค่ะ นอกจากนี้ค่ะ ไทย PBS ยังได้นำเอาข้อมูลมหาศาลและซับซ้อนเกี่ยวกับปัญหาความเหลื่อมล้ำในสังคม ซึ่งทุกท่านตระหนักกันดีนะคะ มาทำเป็นชุดข้อมูลภาพที่เล่าอย่างง่ายๆนะคะ ด้วยดิจิทัล ด้วย AI มี interaction ที่ประชาชนสามารถเข้าไป engage กับประเด็นเหล่านี้ได้ เพราะเราหวังอยากให้ทุกคนมาร่วมกันผลักดันนโยบายเรื่องนี้ค่ะ มีหลายเรื่องนะคะที่เป็นชุดข้อมูลสำคัญ เช่นเรื่องเด็กหลุดออกนอกระบบการศึกษา คนจนเมือง คนไทยกับหนี้สิน รวมไปจนถึงเรื่องการสร้างอาชีพและจ้างงานคนพิการเป็นต้น ซึ่งท่านสมาชิกทุกท่านสามารถเข้าไปดูในแพลตฟอร์มของ Policy Watch ของไทย PBS ได้นะคะ ท่านประธานคะ ที่ดิฉันได้รายงานไปนั้นคือผลงานที่ส่งมอบต่อสาธารณะ ซึ่งเป็นหัวข้อแรกนะคะ หัวข้อถัดไปค่ะ จะเป็นการสรุปรายงานเรื่องการบริหารจัดการงบประมาณ ให้เกิดความคุ้มค่าภายใต้ระบบนิเวศสื่อใหม่ ขอย้ำว่าภายใต้ระบบนิเวศสื่อใหม่นะคะ เพราะตอนนี้คนไทยใช้เวลาอยู่บนออนไลน์เฉลี่ย 7.6 ชั่วโมงต่อวัน นั่นก็คือไทย PBS ก็มีการปรับตัวค่ะตามการเปลี่ยนแปลงของพฤติกรรม ผู้ชมและตามเทคโนโลยีเสมอมานะคะเพื่อให้มั่นใจว่าเนื้อหาและบริการต่างๆนั้นจะสามารถเข้าถึง ได้อย่างถูกคนถูกที่ถูกเวลาและเข้าไปจับจิตจับใจประชาชนกลุ่มเป้าหมายนะคะ ไทย PBS จึงดำเนินการตามแผนเปลี่ยนผ่านสู่ดิจิทัลแล้วก็มีผลิตภัณฑ์ที่เรียกว่าเป็น Digital First ทั้งออนไลน์และ on demand โดยมีจำนวนผู้ชมต้องเรียกว่าเพิ่มขึ้นแบบก้าวกระโดดค่ะดิฉันยกตัวอย่างนะคะอย่างเช่นเว็บไซต์ไทย PBS นั้นในปีที่ผ่านมามีจำนวนผู้เข้าชมเพิ่มขึ้นถึง 6 เท่าของปีก่อนหน้าสูงถึง 212 ล้านเพจวิวและจากนั้นมาจนถึงขณะนี้มีจำนวนผู้ชมนะคะเข้าเว็บไซต์ไทย PBS เฉลี่ยเดือนละประมาณ 5 ล้านเพจวิวค่ะ นอกจากนี้ยังทำให้เว็บไซต์ไทย PBS ขึ้นเป็นอันดับหนึ่งของเว็บไซต์กลุ่มข่าวในช่วงการรายงานเลือกตั้งนะคะ รวมถึงยังติดอันดับ1ใน 5 ของสื่อที่ทำผลงานบนโซเชียลมีเดียสูงสุดในกลุ่มสื่อที่อยู่ภายใต้การกำกับดูแลของกสทช.ค่ะ และนอกจากผลิตภัณฑ์เหล่านี้นะคะไทย PBS จับมือกับทุกๆองค์กรสื่อเพื่อที่จะพัฒนาความรู้นะคะและก็นวัตกรรมในเรื่องนี้อย่างต่อเนื่องรวมทั้งองค์กรสื่อในประเทศด้วยค่ะ แต่อย่างที่เรียนนะคะไม่ว่าไทย PBS จะขยับไปทำเรื่องของดิจิทัลหรือสื่อในระบบนิเวศใหม่อย่างไรก็ตามไทย PBS ยังคงยืนยันค่ะว่าเราจะไม่ทิ้งผู้ชมที่ดูผ่านระบบเดิมหรือเทคโนโลยีเดิมเพราะทุกวันนี้ยังมีคนเกือบ10ล้านคนที่ยังเข้าไม่ถึงระบบอินเทอร์เน็ตซึ่งนั่นคือจำนวนคนที่ไทย PBS ต้องพยายามให้บริการของเราเข้าถึงนะคะไม่ว่าจะเป็นทางช่องทีวีหรือบริการเสริมเพื่อคนพิการทางการมองเห็นและการได้ยินเพื่อให้มั่นใจว่าจะไม่มีใครถูกทอดทิ้งจากการที่เข้าไม่ถึงเทคโนโลยีใหม่ค่ะ ท่านประธานคะในเรื่องของการบริหารงบประมาณในปี 2566 นั้นใช้ไปกับการบริหารจัดการด้านการผลิตทั้งเนื้อหาช่องทางขับเคลื่อนวาระทางสังคมและพัฒนานักสื่อสารสาธารณะที่52%ของงบประมาณทั้งหมด ในขณะที่ได้พยายามควบคุมรายจ่ายในเรื่องของงบประจำหรืองบสนับสนุนนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงบบุคลากร งบเทคโนโลยีการผลิตต่างๆหรือว่างบในเรื่องของการส่งสัญญาณออกอากาศส่วนนี้นั้นควบคุมและลดลงตามลำดับค่ะ ทั้งนี้นะคะ มีผลประเมินองค์กรที่ทำโดยองค์กรอิสระภายนอกก็คือ TDRI ที่มาประเมินผลงานของปี 2566 นะคะ ดึงมาเฉพาะข้อมูลนะคะ TDRI จัดว่าผลงานไทย PBS อยู่ในระดับดีมากในเรื่องของเนื้อหาและกิจกรรมที่สะท้อนการเคารพความหลากหลายและในเรื่องของการเป็นพื้นที่กลางร่วมหาทางออกให้สังคมค่ะ ซึ่ง TDRI มีข้อแนะนำและข้อสังเกตอีกหลายประเด็นที่เป็นประโยชน์กับการพัฒนางานต่อไปของไทย PBS นะคะ ในด้านของความโปร่งใสและธรรมาภิบาลขององค์กรนั้นสะท้อนได้จากคะแนนการประเมิน ITA ที่อยู่ที่ 95.81 คือผ่านระดับดีนะคะ ทั้งนี้ไทย PBS เชื่อค่ะว่าการจะบอกว่าคุ้มค่าหรือไม่นั้นนอกจากดูในสิ่งที่ฉันได้กล่าวไปทั้งหมดแล้วนะคะยังดูได้บทบาทของการเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ระบบนิเวศสื่อของไทยมีคุณภาพมากขึ้น ซึ่งในปี 2566 ไทย PBS ได้สนับสนุนผู้ผลิตอิสระ 62 ราย ผู้ผลิตสื่อภาคพลเมือง 67 ราย มีนักสื่อสารภาคพลเมืองที่เติบโตสะสมมาตลอดกว่า 7,400 รายค่ะและในปีที่แล้วได้เกิดเครือข่ายใหม่ขึ้นคือเครือข่ายสื่อสาธารณะท้องถิ่น 12 แห่งทั่วประเทศและมหาวิทยาลัยอีก 5 แห่งที่จับมือกันเพื่อมุ่งหวังจะพัฒนาคุณภาพของระบบนิเวศสื่อสาธารณะท้องถิ่นนะคะดิฉันต้องเรียนว่าเหตุการณ์น้ำท่วมที่เพิ่งเกิดขึ้นอยู่ตอนนี้นะคะนอกจากไทย PBS ส่งนักข่าวประจำของเราลงพื้นที่แล้วจริงๆแล้วเราได้นักข่าวพลเมืองเหล่านี้แหละค่ะรายงานเข้ามาจากจุดต่างๆที่เกิดเหตุและพวกเขาเป็นผู้ประสบภัยด้วยนะคะแต่เขาก็ทำหน้าที่ทั้งนักข่าวพลเมืองและจิตอาสา และขณะนี้เครือข่ายสื่อสาธารณะท้องถิ่นที่ยังได้กล่าวไปแล้วกับมหาวิทยาลัยในภูมิภาคได้เริ่มทำศูนย์ช่วยเหลือกระจายอยู่ในหลายพื้นที่ค่ะ และตอนนี้ขยับจากเชียงรายไปเตรียมที่จังหวัดบึงกาฬและนครพนมแล้วด้วยนะคะนอกจากนั้นเรากำลังเตรียมค่ะที่จะมีการจัดเวทีถอดบทเรียนครั้งใหญ่ ในเรื่องของการเตรียมรับมือการบริหารความเสี่ยงจากภัยพิบัติที่เกิดขึ้นคาดว่าน่าจะจัดได้ประมาณปลายสัปดาห์หน้านะคะแล้วยันก็อยากจะเรียนเชิญท่านประธานและท่านสมาชิกทุกท่านได้ร่วมสนับสนุนการถอดบทเรียนครั้งนี้ของไทย PBS ด้วยค่ะ ก่อนจบการรายงานค่ะท่านประธานดิฉันขอเรียนผ่านท่านประธานไปถึงท่านสมาชิกสภาทุกท่านนะคะว่า ไม่เพียงแต่งานที่ฉันได้กล่าวไปแล้วนะคะการส่งเสริมระบบนิเวศสื่อยังหมายถึงความตั้งใจที่จะสนับสนุนผู้ผลิตอิสระของบ้านเราค่ะเพราะในตอนนี้ ผู้ผลิตของเราถูกท้าทายจากการรุกเข้ามาของสื่อสตรีมมิ่งระดับโลกอย่างมาก ดังนั้นไทย PBS จะพยายามทำหน้าที่นี้ ไม่ว่าจะเป็นการพัฒนาคุณภาพ หรือการสนับสนุนให้มีเนื้อหาที่ผลิตโดยคนไทย ด้วยฝีมือคนไทย และด้วยมุมมองของคนไทย ออกไปสู่พื้นที่ที่เป็นสตรีมมิ่งเหล่านี้มากขึ้นค่ะ ท้ายที่สุดนะคะดิฉันขอเรียนว่าในสถานการณ์ที่ประชาชนต้องการสื่อที่เชื่อถือได้ กล้าหาญไม่มีอคติ และสนองตอบเนื้อหาที่ตลาดไม่ทำนั้น ไทย PBS จะทำหน้าที่นี้อย่างเต็มกำลัง ภายใต้การเปลี่ยนผ่านเทคโนโลยี เพื่อให้ไทย PBS มีคุณค่าต่อสาธารณะ และร่วมสร้างสังคมที่มีคุณภาพคุณธรรมยิ่งขึ้นค่ะ ขอบพระคุณค่ะ